ไปฉีดให้ทั่วเมือง เอาให้ทั่วบริเวณนี้เลย ครับวันนี้ก็เป็นวันเริ่มแรกนะครับที่อสพัฒนาเมืองของเราจะปฏิบัติตามแผนปฏิบัติการของเราก็คือฉีดทำความสะอาด ทั่วเมืองอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วอีกไม่นานนะครับเราก็คงจะได้รับสมัครอาสาสมัครกลุ่มบุคคลที่ตกงานเนี่ยเพื่อที่จะเป็นอาสาสมัครนะครับแล้วก็เป็นลูกจ้างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเพื่อที่จะระดมฉีดกันให้ทั่วเมืองวันนี้เป็นวันแรกนะครับก็มีแผนที่จะฉีดไปเรื่อยๆนะครับในทุกๆพื้นที่ที่เป็นที่ชุมชนอยากจะขอความร่วมมือของพี่น้องประชาชนนั้นก็คือในเรื่องของการปฏิบัติตัวนะครับตามคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขนะครับแล้วก็คำแนะนำของทางราชการในเรื่องต่างๆนะครับมีหลายประเด็นนะครับอยากจะให้ทำตามคำแนะนำนี้นะครับแล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็ถือว่าเราเป็นผู้อยู่ในชะตากรรมเดียวกันตอนนี้เราต้องสามัคคีกันครับ